ต้นไม้เปลี่ยนสีจ้า แสงแดดส่องบ่ได้ตกแต่งเด้อจ้า แต่ว่าความงามมันก็มากับภัยคือกันก็คือว่าช่วงนี้โควิดระบาดค่ะ มื้อละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ของบางอย่างในซุปเปอร์มาร์เก็ตเบิดค่ะเกลี้ยง สวัสดีจ้า มื้อนี้มารายงานเอ่อความคืบหน้าของโควิดนะจ๊ะพี่น้อง ช่วงนี้เป็นโควิดกำลังระบาดทางเยอรมัน เมื่อวานนี้วันที่สามสิบเอ็ดนั้นมีคนติดประมาณ หนึ่งพัน โอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนนะพี่น้อง อยู่เขตยายสายนี่ติดหลายคือกัน จากในเขตยายสายนี่ มีคนพักอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งแสนแปดหมื่น เนาะเฉลี่ยโตเอ่อสามีเฉลี่ยเบิ่งแล้วว่ามีคนติดเชื้อต่อมื้อน่ะประมาณ ห้าสิบคนต่อมื้อ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ทาง เอ่อโควิดในช่วงฤดูเอ่อใบไม้ร่วงจะเข้าหน้าหนาว จะเห็นต้นไม้ต้นตอกเปลี่ยนสีเด้อพี่น้อง งามบ่ ให้เบิ่งจ้ะในข่าวสารนั่นเด้ออันนี้เนี่ยมันมื้อเป็นมื้อวานนี่ล่ะพี่น้อง อ่าก็จะติดโควิดกันมีการรายงานตัวคนที่บ่รายงานตัวอาจจะมีหลายกว่านี้ก็ได้ แล้วก็ใน เอ่ออยู่โรงเรียนลูกชายคือกัน ก็ต้องใส่หน้ากากเอ่อตลอดอยู่ในห้องเรียน บางช่วงก็จะมีเปิดหน้าต่างทางโรงเรียนก็ขอให้ผู้ปกครอง เอาเสื้อแขนยาวไปไว้ในห้องเรียนอีกต่างหาก แยกเป็นสัดส่วน แล้วก็ พวกสนามกีฬา พวกเอ่อฟิตเนสพวกอิหยังต่างๆก็จะปิดเบิดพี่น้องร้านนอกร้านนวด เปิดได้โรงเรียนเปิดได้ แล้วก็ร้านตัดผมเปิดเปิดได้ แล้วก็สถาน ราชการเปิดได้ อย่างอื่นปิดเบิด เขาจะลองเบิ่งหนึ่งเดือนก่อนพี่น้อง ต้นเดือนนี้ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกา ถ้า มันเอ่อ รายการคนติด เชื้อลดลงก็จะ เอ่อ จะค่อนค่อยผ่อนปลนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้ายังมีคนติด เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลจะต้องตัดสินใจอีกทีหนึ่งจ้า ดูแลเจ้าของเด้อ